ถ้าถามแอดนะคะ MVP ของแมตช์ออลสตาร์ไทยเกาหลีใต้เนี่ย แอดขอยกให้คนเดียวเลยค่ะ โมเมธนัชชาสุขสด โมเมธนัชชาสุขสด มีสปิริตการรับหน้าที่การเป็นกัปตันในรายการนี้ได้ดีมากนะคะ โมเมคุมทีมปกป้องน้องๆ สร้างความมั่นใจให้น้องๆในการแข่งขันแมตช์นี้เป็นอย่างดี เชื่อเลยว่าแฟนๆวอลเลย์บอลจะเห็นนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะลงมาเยอะแค่ไหนอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเนยกนกพรแสงทองแคปหมูอะไรต่างๆ ทางโค้ชออสเนี่ยก็จะใช้โมเมธนัชชาสุขสดเนี่ยมาประกบ คือการเป็นกัปตันทีมก็ต้องสร้างความมั่นใจให้น้องๆแบบนี้แหละค่ะ และที่สำคัญโมเมก็ดีกรีนักกีฬาในลีกเกาหลีใต้ปีที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ด้วยนะคะ และสปิริตที่สำคัญเผื่อแฟนๆวอลเลย์บอลอาจจะยังไม่ทราบนะคะ โมเมเพิ่งสูญเสียคุณยายไปค่ะ ในช่วงเวลา 3 วันก่อนการแข่งขันแมตช์สุดท้ายนะคะ ก็เรียกได้ว่าโมเมอยู่ที่เกาหลีใต้แล้ว เพราะว่าทัพสาวไทยเนี่ยเดินทางมาวันที่ 16 นะคะ มาที่เกาหลีใต้ โมเมก็ไม่ได้บอกใครเลยค่ะ มาบอกในเกมการแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วว่ายายของโมเมได้เสียไปแล้วนะคะ แล้วเป็นรายการที่โมเมก็อยากทำให้มันดีที่สุดเพราะได้รับหน้าที่การเป็นกัปตันด้วย โมเมเลยไม่ได้บอกใครเลยแม้แต่คนเดียว ยกเว้นเตยหัตถยาบำรุงสุขที่นอนอยู่ห้องเดียวกัน ที่พักอยู่ห้องนักกีฬาเดียวกันนะคะ โมเมบอกว่าโมเมได้ทราบข่าวตอนที่แม่โมเมโทรมาบอกค่ะ โมเมก็ร้องไห้หนักมาก โดยที่มีพี่เตยเนี่ยแหละ ได้รู้แล้วก็คอยปลอบน้องอยู่ข้างๆ โมเมไม่อยากให้ใครในทีมรู้ค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนมาแบบทำให้เกมมันดูไม่ค่อยสนุกทำให้เกมมันดูแบบมาสงสารโมเม โมเมก็พูดแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นโมเมก็เลยมาบอกในแมตช์สุดท้ายที่ไทยชนะในวันที่ 20 เมษายนที่พวกเราดูเมื่อวานนี้นั่นแหละค่ะว่าโมเมได้สูญเสียคุณยายไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วประโยคที่แอดรู้สึกว่า มันทำให้เห็นว่าสปิริตของโมเมเนี่ยมันมีเต็มเปี่ยมคือโมเมบอกว่าขอโทษที่ไม่ได้กลับไปหาคุณยายเลย เพราะว่าแบบโมเมเล่นวอลเลย์บอลน่ะคือโมเมต้องเล่นวอลเลย์บอลก็เลยกลับไปหาน้อย ไม่ค่อยได้กลับไปหาบ้าง โอ้โห แล้วยิ่งประจวบเหมาะกับเกมการแข่งขันออลสตาร์ที่โมเมได้รับหน้าที่การเป็นกัปตันนี่แอดรู้สึกได้ว่า MVP ของแอดแอดขอยกให้โมเมธนัชชาสุขสดเลยค่ะ เส้นทางของโมเมต่อไปในอนาคตนี้มันก็เห็นชัดนะคะทุกคน เพราะว่าโมเมก็เป็นคนที่โกโววีลีกเนี่ยประกาศตัวคว้าตัวไปแข่งขันใน ปีที่เราจะเกิดขึ้นนั่นคือปี 2025 ถึง 2026 นะคะ ลีกเกาหลีใต้เนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม พฤศจิกายนปลายปีของทุกปีนะคะ อนาคตของโมเมในปีนี้พ่วงไปถึงแบบต้นปีหน้าแอดว่าไม่น่าเป็นห่วงแล้วค่ะ สิ่งที่แฟนๆวอลเลย์บอลอยากให้โมเมทำอย่างเดียวเลยก็คือดูแลสุขภาพค่ะ ดูแลสุขภาพทั้งสภาพร่างกาย แล้วก็สภาพจิตใจของโมเมให้ดีที่สุด แอดเชื่อว่าสิ่งที่โมเมทำเนี่ยคุณยายคือรับรู้ได้ตลอด แล้วก็เห็นแล้วก็ภูมิใจในตัวโมเมตลอด เพราะขนาดพวกเราเนี่ยยังภูมิใจในตัวโมเมธนัชชาสุขสดมากขนาดนี้เลยถูกไหมคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ การแข่งขันเมื่อวานเราจะเห็นว่าโมเมวากนะ วากเต็มที่ คือปล่อยจอยเต็มที่วากเต็มที่ แต่ก็เหมือนเก็บไว้นิดนึงอะนะคะ ตอนแรกแอดก็ทำไมแบบวากแบบวากก็วากหนักแหละ แต่ว่าวากไม่สุดไม่ได้ไปตบมือไม่ได้ไปแบบตบอะไรของทุกคนนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เข้าใจแล้วว่าโมเมคือเป็นสปิริตของกัปตันทีมชาติไทยในรายการแรกซุปเปอร์แมตช์ออลสตาร์ไทยเกาหลีใต้ได้ดีจริงๆ ณ จุดๆนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับโมเมธนัชชาสุขสดด้วยนะคะ ที่ได้เสียคุณยายไปในช่วงเวลาการแข่งขัน ขนาดโมเมยังเป็น MVP เป็นกัปตันทีมที่มีสปิริตเยอะขนาดนี้ คุณยายของโมเมก็มองโมเมเช่นเดียวกับแอดแน่นอนค่ะทุกคนอ่ะขอให้แฟนๆวอลเลย์บอลแสดงความเสียใจกับโมเมในการสูญเสียคุณยายในครั้งนี้ด้วย แล้วก็ขอให้แฟนๆวอลเลย์บอลส่งกำลังใจให้โมเมธนัชชาสุขสดก้าวผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปให้ได้ แล้วก็กลับมาแข็งแกร่งโดยเร็ววันด้วยค่ะ สู้ๆค่ะโมเม